มาแป วันนี้เราจะมาถ่ายขี้อะไรเอ่ย
พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อม
คะ
ค่ะ
แล้วค่ะ
เตรียมตัวนะคะ
ค่ะ
มีอยู่สองคนไม่ใช่ขี้เอง
ค่ะ
แสดงว่า
ขี้เรา
ไม่ใช่ขี้เองขี้ข้าค่ะ
ขี้
ยายแปรมาจ้า
ก็มีแต่ขี้เองก็ขี้ขาหันตัว
จึ๊บ
โอ้ยบ่ได้ดอกค่ะยังไม่มาเอาบดรุดไปพูดแล้วขอโทษค่ะ
ยังไม่ได้จ้า ต่อนะคะ
ค่ะ
คิดตามนะคะ คิดช้าจะไม่ทันนะคะ
ค่ะ
งานเยอะแต่ฉันไม่อยากทำ
ขี้เกียจค่ะ
ขี้
ถูกต้องค่ะ ต้องพูดเร็วด้วยนะคะ
<laughs>
โอ้ย ขี้
อุ้ยบ่มาดอกเรียนตอบไว้ก็ได้
ต่อนะคะ
ค่ะ
จ้า
เดินเซ
ขี้เมาค่ะ
ถูกต้องค่ะ โอ
โอ้้ เออรีบๆเถอะนะ
ยังไม่มา
รีบๆเลย
โอ้ยยังไม่มาหรอกเรียน
ค่ะ
ทองเลี่ยนยังนอนหลับอยู่
ออกมาจากต้นไม้อะค่ะ
ออกมาจากต้นไม้
ค่ะ
ขี่เลื่อยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ก็แต่ว่าขี่ยังขี่ข้าดัก
จับเลยค่ะ
โอ้ ย
ยังไม่
โอ้ยยัง
เลี่ยน
มาค่
ไม่มาค่ะ
หลับ
ะ
เลี่ยนหลับอยู่จ้า
ตื่นเช้ามาแกะ
คิดตาค่ะ
ยายเลี่ยนมาจ้า
อันนี้แกดูน่ะนะ ข่อยกับแกคือกันโอ้ยบ่มาดอก
ฮึบ ยังไม่มาค่ะ
บ่ได้ตึง
เออช่างมัน
ต่อนะคะ
ค่ะ
จ้า
หน้าตา
ขี้
หน้าตาขี้ร้ายค่ะ
ขี้เหร่ค่ะ
ขี้เหร่ถูกต้องค่ะ
จ้า ตึงตึง
โอ้ยภาษาเล่าออกขี้ร้ายโปกเลยโต๊ะ
อ้าวยังไม่มีใครได้เลย
โปกเลย
ได้แต่สีส้มจ้า
ค่ะใกล้แล้วนะ
ค่ะ
จุดดำเล็กๆตามตัว
ไอ้ขี้ใครค่ะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ ขี้
ขี้แมลงวัน
ยายแปรได้ค่ะ
ขี้ว่า
ขี้
ไปคิดว่าท่านดอกเนาะก็สิว่าล่ะ
ว้าย
ว้ายสีม่วงมาแล้วจ้
โอ
มาแล้วมาแล้วมา
้
า
แล้ว20 บาทค่ะ
20 บาทค่ะต่อนะคะ
ได้20 บาทนึงดอกเรียนเอา มันเป็นยังไงคือเป็นมาลงตรงเต็งค่ะมัน
ขึ้นวอ
ข้างคกโอ้ขี้กันข้างขี้กันข้างเอ้
ที่ข้างๆถูกต้อง
ยแกจ้า
เอาเจ้าคือได้ว่าขี่ข้างขาก
ว้า
ว้ายชมพูตึงตึงมาแล้วนะคะสี
วชมพูมาแล้วค่ะ
ขี้ข้างขาก
ชมพูมาแล้ว
ชึบ
ขี้ข้างขาก
50 บาทค่ะ
50 บาทจ้าจ้า
เดี๋ยวยายเลี่ยนต้องอธิบายด้วยนะคะว่าขี้คังค่าคืออะไรเดี๋ยว FC ภาคอื่นจะไม่เข้าใจ
โอ้ขี้คันข้าก็คือคางคกนั่นแหละค่ะค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้ซื้อมวนเนาะ
จ้า
ขี้ข้างขาก
ต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ปลุกแล้วแต่ไม่ยอมตื่น
ขี้เศร้าค่ะ
ถูกต้องค่ะยายเลี่ยนได้จ้า
ตึงตึง
แม่มก็ได้อะไรยินตึงตึง
ว้าวสีแดง
แรง แรงแรงลิด
ปาด
แรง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 
ว้าวแตกแล้ว
ว้า ยแตกแล้ว500ตึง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 
โอ้ยชีวิตข่อยเลย
ต่อนะคะ
ค่ะ
จ้า
ตาขาว
ขี้ขลาดค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ตึงตึงอยู่นะโอ้ยสม
ยังไม่มานะคะ
ตึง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 
ต่อนะคะ
ค่ะ
ผงละเอียดของเชื้อเพลิง
ขี้เท่าค่ะขี้ถ่านค่ะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
อู้อู้
ขี้เถ้าขี้ถ่านได้หมดเลยค่ะ
ขี้เท่าขี้ถ่าน
จกเลยค่ะ
โอ้
โอ้
ย
ไม่ได้พอจกเลยค่ะเพราะได้หาลอยแล้ว
ขาก
ค่ะ
จกเลยจกเลยจกเลยจก
อยู่
ต่อนะคะ
เลยค่ะ
ค่ะ
ชอบอ้างว่าเป็นของตัวเองอยู่เรื่อย
ขี้วัวค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ขี้โม
เดี๋ยว
โออ่าง
ขี้แมนอ้างว่าเป็นของตัวเองอยู่เรื่อยเดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ปากกาของฉัน อุ๊ย เธอเก็บได้เงินเหรอของฉันเขาเรียกว่าขี้อะไร
ขี้โม้ขี้คุย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
บ่แมน
ขี้อะไรวะ
ของใครก็ช่างจะชอบพูดว่าเป็นของตัวเองอะค่ะถูกต้องค่ะขี้ตู่ค่ะ
ขี้ตู่ค่ะ
อ๋อขี้ตูตายละละ
อันเนี้ยเงินข่อยเนี่ยเงินข่อยมันว่าจังซี่
พี่โอ้ขี้ตูเออขี้ตู
โอ้ยเอาโอ้ย
ยังไม่มาใช่ไหมคะ
หมานตายแต่สมแต่นอนนอน
ดินแห้งที่ละเอียดเป็นผง
ขี้ผง
ยังไม่ใช่ค่ะ
ขี้ฝุ่น
ขี้ฝุ่นค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ
โอ้
ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
บอกค่ะสีส้มค่ะ
ต่อนะคะ
จ้า
เปลี่ยนสี
ขี้กระป๋อมจ้า
ถูกต้องค่ะขี้กระปอม
ตึงอะตึงตึงตึง
ขี้ข้างขากหนึ่งขี้กระป๋อมหนึ่งโอ
ตึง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 
ว้ายสีเหลือง
เหลื้องมาแล้วค่ะ
ขี้กระป๋อมหนึ่งขี้ข้างขากหนึ่ง
ว้าว เท่าไหร่คะ
ใหญ่ไปใส่เบิ
ว้า ว
ด
ร้อยตึงตึงตึง
อธิบายด้วยค่ะ ขี้กระปอม
ขี้กระ
ขี้กระ
คืออะไรคะ
ป๋อม
ปอมภาษาไทยเรียกกิ้งก่าไงคะกิ้งก่าได้ทอง
ทำไม อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ทำไมเราถึงว่าเปลี่ยนสี
โอ้ยมันเปลี่ยนสีเพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ
<laughs> กิ้งก่าเปลี่ยนสีกิ้งก่าเปลี่ยนสี
โอเคค่ะ
โอ้ย
เพราะมัน
กิ้งก่าเปลี่ยนสีเป็นสำนวนนะคะ
เอาละค่ะพอละละค่ะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
เหม็น
ขี้
ขี้อะไรคะ
ขี้เจ้าของอะไร
อันนี้ให้คะแนนฟรีค่ะ ขี้ยังก็ได้เบิร์ดมันเหม็นได้เบิร์ดจ้ะ
ดี จ้าตึงตึงได้เฉย
โอ๊ย ก็คือพอ
ได้เฉย
เหม็นขี่เจ้าของวะนะ
ได้เฉยติจ้า
ได้จ้าอันนี้เป็นคะแนนฟรีโอ้ยจบแล้
ทั้งหลายเขาเหม็นขี่ผู้อื่น โอ
้
ย
ว จบแล้วยายเลียน
ได้อีกแล้ว คุณแปร
ว้ายแบงค์ร้อย
ว้ายคุณแปรหมานตึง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 
ปลอบใจยายแปลหน่อยค่ะ
แปรจ๋าเก็บหน้าเธอค่อยใหม่นะไม่ต้องเสียใจนะ
อืม โอเคค่ะ จ้า
ไม่เป็นไรหรอกเก็บหน้าเอาใหม่เด้อ
อืม